เพื่อนพูดตรงๆนะนี้นะมีเยอะด้วยนะจะบอกให้นะพูดตรงๆนะเพื่อน พัดลมเป่านี่จะบุบไหมเนี่ย อีดอก หมาเห่ายู่ไปครึ่งแล้วนะเนี่ย บางมาก บางมาก ของไม่ดีเลยอ่ะเพื่อนอันเนี้ย ของไม่ดีเลยห้องเต้เสด็จแล้ว ของไม่ดีเลยอ่ะเพื่อนอันเนี้ย ทำไงดีอ่ะอีดอก เนี่ย ความหัก จะได้ไลฟ์ไหมเนี่ยวันเนี้ย จะได้ไลฟ์ไหม โอเคสาวพร้อมมา สวัสดีค่ะเพื่อนรักเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไม่ใช่คนพูดเยอะ เราเป็นคนพูดน้อยเราเป็นคนพูดแบบไม่อ้อมค้อมเราเป็นคนเข้ารูปเข้ารอยตรงไปตรงมา แอปเปิลเข้ามา สองพัน กว่าลังลังละห้าโลเอากูก็ส่งให้ลูกค้าเลยบอกไอ้มาร์กว่า no list มานะลูกใครซื้อเยอะสุดจนถึงท้ายที่สุดนะ สองพัน คนส่งให้ไปเลยฟรีๆค่าส่งคนละห้าโลบ้านละสองร้อย ค่าแอปเปิลอีกลังละห้าร้อย ห้าโลอ่ะลูกใหญ่อ่ะพอส่งไปให้ลูกค้าถ่ายรูปมา ของไม่ได้สั่งส่งมาทำไมคะ มีใบให้ด้วยนะ คือเราก็กลัวลูกค้าเข้าใจผิดเราก็มีใบให้ใบกูถือแอปเปิลแล้วก็บอกว่าแอปเปิลสำคัญต่อร่างกายเพื่อนรักตัวนี้ต้องกินผลไม้เยอะๆนะขอบคุณสนับสนุนเขียนให้ยาวมากขอบคุณแล้วก็คือให้แอปเปิลไปกินน่ะให้ห้าโล มี TikTok อันนึงกรีดแอปเปิล ไม่กล้าแกะเลยอ่ะเฮ้ยเขาส่งผิดอ่ะ อันหนึ่งไม่เป็นไรเอออีดอกก็ถือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็คงเข้าใจไปเอง ประมาณสัก ร้อยกว่าเคส พิมลี่เล่นกูแล้ว ของที่สั่งยังไม่ได้เลยส่งแอปเปิลมาให้โถอีดอกเอ้า กูผิดเฉยกูงง